ชุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ พันไผ่ชำถุงบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งชุดที่ ชำถุง เตรียมพร้อมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ วันนี้ท่านที่สนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ พันไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งชุดนี้ก็ อีกชุดหนึ่งนะครับที่สวยมากๆเลยนะครับชุดนี้สวยมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆ นี่ครับ สวยงามกำลัง แตกรากครับชุดนี้ สวยมากๆเลยนะครับ โทรสายตรงนะครับท่านที่สนใจนะครับจะปลูกไผ่บงหวานไว้สำหรับ เป็นธุรกิจก็ได้หรือจะเป็นปลูกเพื่อ ขยายพันธุ์นะครับปลูกเพื่อจำหน่ายหน่อก็ได้ นี่ครับสวยมากๆเลยนะครับชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุดที่ยัง ยังไม่พร้อมแต่ก็พร้อมส่งแล้วนะครับชุดนี้ นะครับชุดรากกำลังเต็มนะครับชุดนี้ สวยมากๆเลยนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรสายตรงมาได้เหมือนเดิมนะครับโทรสายตรงมาได้เหมือนเดิมครับ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ โทรสายตรงครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่เหมือนเดิมนะครับเบอร์เดียวกับไผ่สดิ้งเบอร์เดียวกับไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงนะครับ ไผ่รวกหวานลายเสือภูหลวงท่านที่สนใจตอพันธุ์นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยโทรสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไผ่รวกหวานหอมหยกมณี นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับผมถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ออก ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ครับบงหวานเพชรน้ำผึ้งชุดนี้ก็ ชุดนี้ก็ประมาณเกือบพันต้นนะครับชุดนี้ ก็ยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ เผื่อเพื่อนๆที่สนใจก็โทรสายตรงนะครับแอดไลน์โทรสายตรงศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่นะครับไผ่ ที่มีรสชาติกรอบหวานอร่อย นะครับครบเลยนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งก็คือ รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีความอร่อยและก็รสชาติดีมาตลอดสำหรับเป็นไผ่ยอดนิยมเป็นไผ่ที่ได้รับความสนใจเป็นไผ่ ยอดนิยมกับการตอบรับที่ เกษตรกรนำไปปลูกเพื่อสร้างรายได้นะครับเป็นอันดับต้นๆว่างั้นเถอะ นะครับเป็นไผ่ที่ได้รับความสนใจได้รับความนิยมสูงสุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับนี่คือบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ นะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องเบอร์กันแล้วกันนะครับยังไงก็โทรมาคุยกันกันแล้วกันนะครับจะเป็นเบอร์อะไรก็ค่อยคุยกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ผมจะมีเบอร์สองกับเบอร์เก้า นะครับหรือว่าคุยกันเบอร์รวมก็ได้นะครับเพราะว่าผมมีหลายชุดนะครับ ชุดที่เป็นเบอร์รวมชุดที่เป็นเบอร์สองชุดที่เป็นเบอร์เก้าก็มีเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็โทรโทรสายตรงนะครับแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ได้เลยนะครับ